SCP-990 ระดับวัตถุ คลาส Keter มาตรการกักกันพิเศษ SCP-990 นี้ยังไม่ได้มีการจัดเตรียมการกักกัน บุคลากรใดที่มีความคิดที่อาจจะใช้กับการ SCP-990 ได้ ให้รายงานไปยังด็อกเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นความคิดแบบไหนจากใครก็ตาม รายละเอียด SCP-990 โดยรวมแล้วเป็นมนุษย์เพศชาย ซึ่งแต่งกายด้วยเสื้อผ้าธุรกิจแบบสมัยสงครามเย็น ผู้ปรากฏตัวในความฝันของบุคลากรของสถาบัน จนถึงตอนนี้ยังไม่มีบุคลากรพบ SCP-990 ในโลกแห่งความเป็นจริง หากเขามีลักษณะตรงกับมนุษย์จริงๆแล้ว เราก็ยังหาตัวไม่เจอ ขณะนี้ยังไม่มีรายงานว่า SCP-990 ปรากฏตัวในความฝันของคนที่ไม่ใช่บุคลากรของสถาบัน SCP-990 พบกับบุคลากรของสถาบันตั้งแต่ ตัวตนของ SCP-990 นั้นเป็นที่รู้กันเมื่อเจ้าหน้าที่หลายคนได้คุยกันเรื่องที่ฝันถึงคนที่คล้ายๆกัน มีรายงานอื่นเป็นจำนวนมากของเจ้าหน้าที่ที่ฝันถึงบุคคล ซึ่งลักษณะตรงกับ SCP-990 ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้รับสถานะ SCP จนกระทั่งหลังเหตุการณ์ 990-07 ตั้งแต่เหตุการณ์ 990-07 SCP-990 ก็ปรากฏตัวต่อบุคลากรอีกหลายคน และมีการขู่ที่คล้ายๆกัน จนถึงขณะนี้ยังไม่มีเหตุการณ์ที่ร้ายแรงเทียบเท่ากับเหตุการณ์ 990-7 แต่ SCP-990 ก็ทายล่วงหน้าถึงการตายของด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ และด็อกเตอร์ ได้อย่างแม่นยำ รวมถึงการถูกทำลายของสถานีเฝ้าระวังเอปซิลอน 38 และสิ่งที่ SCP-990 ขู่ไว้ควรจะรายงานให้ผู้รับผิดชอบในสถาบันทราบเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายแรงระดับใดก็ตาม เมื่อ SCP-990 ปรากฏตัวนั้น ก็ให้บุคลากรของสถาบันนั้นสนทนากับ SCP-990 ได้ตามใจ และขอสนับสนุนให้ถามข้อมูลของ SCP-990 จากตัวเขาเอง ทั้งนี้ ดร.ยังเสนอรางวัลอย่างงาม ให้คนที่สามารถระบุได้ว่า SCP-990 มีตัวตนอยู่ที่ไหนในโลกนี้หรือไม่